วันนี้นะครับมารื้อไม้ นะครับ ที่บ้านลูกค้านะครับ งานที่เตรียมเข้าจะติดตั้งนะครับ ตอนนี้กำลังรื้อไม้กันออกอยู่ ไม้จะมีปัญหาเรื่องปลวกนะครับของบ้านลูกค้าหลังนี้ แล้วก็เรื่องสีเวลา แต่ละปีต้องดูแลเรื่องสีนะครับ แล้วก็ เวลาไม้หน้าฝนนะครับ ก็จะบวมปิดยากเลื่อนยากนะครับ ตอนนี้ก็รื้อวงกบไม้ออกนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมหน้าปูน แล้วก็มี ตะปูนะฮะที่ยื่นออกมา เราก็จะตัดออกด้วย ตอนนี้ประตูหลังบ้านนะครับ จะเป็นสีลักษณะนี้เลย จะทำให้ตัวบ้านหมองด้วยนะครับ ตัวนี้หน้าต่าง นะครับ จะดูการเปรียบเทียบว่า ก่อนรื้อนะฮะติดตั้งเสร็จ นี่คือบานห้องน้ำกระทุ้งนะครับ ตอนนี้กำลังรื้อบานห้องน้ำบานกระทุ้งอยู่ ปัญหาจะมีเยอะนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ปัญหาหลักๆของลูกค้าก็คือเรื่องปลวกนะครับจะมีปลวกกิน พวกเฟรมพวกวงกบของประตูบานไม้เนี่ยฮะกำลังรื้อกัน ก็คือเรารับ เปลี่ยนทั้งอลูมิเนียมไม้นะครับ สามารถที่จะ รื้อแล้วก็เปลี่ยนเป็นหน้าต่างประตู UPVC นะครับ ตอนนี้ก็ ติดตั้งได้บางส่วน นะครับ ประตูหลังบ้านที่เปรียบเทียบนะฮะจะทำ ติดตั้งแล้วจะดูสวยดูโล่ง ดู สวยขึ้นเยอะกว่าบานไม้ตัวเก่านะครับ ด้านล่างตอนนี้ที่เรารื้อออกนะครับ ก็ จะเก็บปูนจะมีช่อง วงกบไม้ฝังลงในกระเบื้องนะครับ เรารื้อแล้วก็เก็บปูนให้ เรื่องเก็บรายละเอียดเป็นบางจุดให้ฮะ ถ้าอย่างเช่นรื้อไม้จะรื้อยาก นะครับ บานนี้รื้อเสร็จแล้วติดตั้งก็จะมีมุ้งลวดด้านในเป็นกระจก2ชั้นทั้งหลังนะครับ เป็นกระจก2ชั้นนะครับ นี่คือที่รื้อออกนะฮะหลังบ้านประตูสวยเลยนะครับ ประตูบานนี้จะดีไซน์เป็นบานทึบหรือภายแนวของ UPVC ข้างบนก็จะเป็นกระจก2ชั้นนะครับ ตกแต่งด้วย โจโจบาหรือเส้นลูกฟักที่เราเรียกกันนะครับ ให้สวยงามขึ้นมีหิ้ง นะครับ ปรับได้3 step ล่างบนนะครับ แล้วก็ยกขึ้น บานนี้จะเป็นบานหน้าต่างบานเปิดนะครับ จะเป็นระบบ Multi Point Lock เหมือนกัน มีหลายจุด 2 จุดในการล็อกนะครับ มี handle ข้างใน นี่ครับ ก็รื้อออกมาติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ดูสวยงามนะครับ ดูหรู นะครับ นี่คือที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยหรือจาก ประตูหน้าต่างเป็นบานไม้แล้วเปลี่ยนเป็น UPVC นะครับ สวยงามเลยนะครับ นี่คือ ประตู UPVC จะเพิ่มความสวยงามความหรูหราให้กับตัวบ้านได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นกระจก2ชั้นช่วยกันเสียงกันความร้อนได้ดีนะครับ ที่ติดตั้งเสร็จไปเรียบร้อย หน้าบ้านก็จะเป็น ไม้เหมือนกันนะฮะ ตอนนี้เราเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยเป็นรอบแรกบ้านหลังนี้เราจะมา2รอบ รอบแรกก็จะเปลี่ยนประตู ตัวนี้รอบที่2ก็คือเปลี่ยน หน้าต่าง หลังบ้านข้างบ้าน ก็ทั้งหมดก็ทั้งหลังนะครับ เป็นหน้าต่างประตู UPVC กระจก2ชั้นนะครับ สวยงามนะครับ โอเค ถ้างั้นถ้าใคร สนใจก็ติดต่อ ทางเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ